สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำละครสั้น FC เรื่อง เรียนเก่งปีหน้าได้เป็นผอ.โรงเรียน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เฮ้ย รีบไปโรงเรียนดีกว่า จะเก้าโมงละ วันนี้ตื่นเต้นจังเลย เปิดเทอมวันแรก หวังว่าจะมีเพื่อนใหม่สักคนสองคนละมั้ง โอ้ย เกือบชนแล้วไหมล่ะ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว รีบไปโรงเรียนดีกว่าจะสายละ
เอ้ย ไปทำงานดีกว่าจะสายละ เฮ้ย เราต้องผ่านแก๊งหน้าโรงเรียนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ย เซ็งจังเลย เอ๊ะ ใครเดินอยู่ เอ๊ะ ใครยืนอยู่น่ะ สวัสดีครับ เอ่อ ชื่ออะไรหรอครับ
อ๋อ ชื่อไมค์ค่ะ แล้วคุณชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อนาวาครับ อืม จะซ้อนท้ายผมไหมครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ โรงเรียนก็อยู่ใกล้ๆ เดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วค่ะ
อ๋อครับ งั้น ถ้าเกิด เอ่อ มีปัญหาอะไรก็บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมก็ขี่แถวๆนี้แหละครับ ผมไม่ได้จะไปไหน
อ๋อ แปลกจังเลย เดี๋ยวดิฉันขอตัวไปก่อนนะคะ
อ้าว คุณ
เฮ้ย น่าแปลกจังเลยอ่ะ อยู่ดีๆก็มีคนมาขอคุย เฮ้ย รีบเข้าเรียนดีกว่า จะสายละ เฮ้ยจะเก้าโมงแล้วเหรอเนี่ย รีบเข้าเรียนดีกว่า มาสายตลอดเลยเรา คุณครูขาขออนุญาตค่ะ
อ้าว นี่ ไม่มาสายตลอดเลยนะเราน่ะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะครู
ไปนั่งที่ไปนั่งที่ได้ละ
สวัสดีเพื่อนๆ อืม สวัสดีไมค์สวัสดีไมค์ทำไมวันนี้มาโรงเรียนสายจัง โอ้ย พอดีมีใครก็ไม่รู้มาขอคุยน่ะ
อ้าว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 ไม่จะชวนเพื่อนคุยทำไมฮะ
หนูไม่ได้ชวนเพื่อนคุยค่ะ อาจารย์ เพื่อนพาหนูคุยเอง ไม่ใช่ค่ะ ไมค์พาหนูคุยเอง
อ้าวหยุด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 ทะเลาะกันได้แล้ว เอาเรียนต่อ อืม
เฮ้ย ข้อนี้ต้องตอบว่าอะไรนะ ไม่รู้เลยอ่ะ งั้นไปถามนีนี่ดีกว่า นีนี่ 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 เนเน่ เนเน่ได้ยินฉันไหมเนี่ย เนเน่ เนเน่ ได้ยินฉันหรือเปล่า เนเน่
อ้าวอ้าวไม่ซุบซิบอะไรกับเพื่อนน่ะ
อ๋อ พอดี เนเน่นะคะทำของตก ก็เลยจะไปเก็บให้เพื่อนนะคะ แต่ว่าเนเน่คงไม่ได้ยิน
อืมอืมอืม
เฮ้ย เรียนต่อดีกว่า